ท่องเที่ยวนะครับ ครับบรรยากาศนะครับ
ไปหาหมองนั่งกันครับพี่น้อง สุขใจคาเฟ่ ครูอาบรรพามาครับ โอ้ยมันใส่หมวกรีวิวนะ
นี่ก็มากับพี่สาวครับพี่สาวกับพี่ชายนะครับ ก็กำลังพากันรีวิวนะครับ
สวัสดีครับช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องฟราม Channel ครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
อ่าครับผม อันนี้ก็ช่องครับชื่อศักดิ์ Channel ครับผม
ถ้ามีจะหาสองของใครเนาะ
อ่าครับ
พานำกัน
ก็จะรีวิวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการสอบสวนนะครับ
อืม บางอย่างครับหาหมองแนวกิน หกหกเจ็ดมีปะ
หกเจ็ด
ไปหาหมอมาเมื่อกี้หกหก
หกเจ็ดเบิดเลยครับมีแต่หกหกครับเอามา
ยังอยู่ครับ
เจ็ดหกเอาไหม
เจ็ดหกมีปะ เท่าไรครับเนี่ย มันจะมันจะใบ ฮะ เดี๋ยวเด้อครับ เลขเลขอย่างเลขชุดบ่เนี่ย
ใบครับผมคนละตัวครับ
หึ
เป็นเลขใบ
โอ้ว่าแต่เลขสองใบ ไปอ้าม อืม โอ้ยปูบ่อยากย่างไก่คือไปกินไก่แท้เนาะ ไปซุ่มแห้งพี่น้องเลย ฮะ เอาร่วมเกต ที่นั่งตรงไหนอ่ะ
เขาจองเลยไม่ใช่ป่ะ
นี่นี่มาอามได้อยู่ อือหือกดหามองนั่งได้ครับพี่น้อง กว้างขวางครับ บรรยากาศรอบๆครับเนี่ย โอ้หอดบางนั่งแล้วครับพี่น้อง บนครูอามกำลังมาไหม ใส่เบอร์โทรกับเจ้าละโอนนั่นเลย
ของเราจะมา